ที่เราอยู่ที่สวนน้ำมะระของ ผู้ช่วยสาครอยู่ที่ชลบุรี เรามาติดตาม2ครั้งและนี่ครั้งที่2แต่ผู้ช่วยสาครใช้มาแล้วนะ3ปีนะส่วนนี้ทั้งหมดนะ4ไร่นะ4ไร่ และผู้ช่วยสาครเนี่ยใช้โสมแดงทุกตัวเลยที่อาจารย์มีถือนี่ตัวหนึ่งโสมแดงนะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาใช้เนี่ยเขาใช้ตั้งแต่ห่อหุ้มเมล็ดพันธุ์เลยทำให้งอกเร็วนะแล้วก็โตเร็ว แล้วก็มีภูมิต้านทานโรค แล้วก็มะระเนี่ยนะเวลาปลูกก็คือ 45 วันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แล้วผู้ช่วยเนี่ยเก็บมาแล้วนะก็คือประมาณ 13 วัน วันแรกได้ประมาณ 300 400 500 กิโลแบบนี้ขึ้นมาทุกวัน และวันนี้เก็บไปเมื่อเช้า 700 กิโล แต่ก็บอกว่าเก็บไปถึง1,000 กิโลนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับ ที่เก็บไม่หมดเพราะว่าคนเก็บคนใหม่ด้วย แล้วก็หลงเนี่ยเยอะเลยนะ แล้วก็ให้เราไปเยอะเลย
สรุปคือเก็บไม่ทัน
ใช่ใช่เก็บไม่ทันนะ เห็นไหมครับว่าที่กล้องกำลังแพนอยู่เห็นไหมครับ ใบก็สวยนะ ดกก็ดกนะ ไอ้ที่ห่อเนี่ยที่เห็นนี่ห่อไม่ทันนะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะ ใช้โสมแดงแล้วก็ประทับใจ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะ สนใจโสมแดงไม่ว่าจะทำพืชอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะลองกองลำไยนะหรือว่าอ้อยมันสำปะหลังนาข้าว พืชทุกชนิดใช้โสมแดงได้หมดเลยนะผู้ช่วยสาครประทับใจมากๆนะใช้ฉีดวันละ ฉีดครั้งละ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรตามข้างขวดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของการฉีดประมาณ 7 วันฉีดครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามีโรคบ้างอะไรบ้างก็ 3 วันนะแต่ส่วนใหญ่ใน7 วันฉีดครั้งหนึ่งเห็นว่าผลผลิตเพิ่มพูน ท่านใดสนใจคลิกมาที่ลิงก์ แล้วก็ร้าน The Power Shop ใน TikTok ชื่ออะไรนะ
The Power Shop ค่ะ
ร้านของเราชื่อ The Power
Shop
The Power Shop นะใครเป็น creator อยากจะเป็นพันธมิตรกับเราก็ติดต่อมาที่ร้านเราได้
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับนะแล้วก็ในส่วนของค่า Affiliate เนี่ยเท่าไหร่นะอาจารย์นะ
15%
15% เลยครับ 15% เลย และนอกจากมีค่า Affiliate แล้วนะยัง
ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วย และยังมีนอกเหนือกว่านั้น
ค่ะ
ทีนี้รายละเอียดมันคุยที่คลิปไม่ได้ ท่านใดสนใจก็ทักแชทหรือว่าคลิกลิงก์ในทีมของ The Power Shop เข้ามาได้เลยครับ เรายินดีต้อนรับเป็นพันธมิตรกับทุกคน
ยินดีให้ข้อมูลค่ะ
Paulena Network
โอกาสดีๆที่ทำได้เลย
ที่ทำ ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคด
ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสวัสดีครับ love
ี รักรักรัก love love love
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใคร
ใครรู้จัก
ไม่รู้จัก
รู้จักเรา
เรา
เรา
คน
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 นั้น
นั้น
นั้นโชคดี
โชคดี โอ้